นิพพานธาตุ คือความว่างเปล่าแห่งโลกจักรวาล เห็นดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าไหม ดวงดาวก็เหมือนวัตถุก้อนหนึ่ง ลอยอยู่ในความว่างของจักรวาล ความว่างแห่งโลกจักรวาลนี้ก็คือธาตุรู้ ที่รู้รู้อยู่ เป็นอสังขตลักษณะ คือความว่างนี้ไม่มีการเกิดขึ้นใหม่ ไม่มีปรุงแต่งแปรปรวน และก็ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นมาอีก มีเพียงสิ่งเดียว เที่ยงตรงอยู่เช่นนี้ตลอดมา เป็นลักษณะของพระนิพพาน ส่วนวัตถุนั้นเป็นธาตุไม่ว่าง ไม่ว่างจึงไม่รู้ ไม่รู้จึงเป็นธาตุถูกรู้ ที่อยู่ในความว่างเปล่านี้ เป็น สังขตลักษณะ คือมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ มีการปรุงแต่งและไม่เที่ยง ดังนั้นเราจะเห็นว่าในโลกจักรวาลนี้ มีเพียง ความว่างเปล่าหรือธาตุรู้ ที่คงที่อยู่ตลอดเวลา และความไม่ว่างเปล่าคือวัตถุต่างๆที่เป็น ได้ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ที่อยู่ภายในความว่างเปล่านี้ เป็น สังขตลักษณะ คือแปรเปลี่ยนไปตามกฎของไตรลักษณ์ มีอนิจจังทุกขังและอนัตตา ควบคุมกำกับอยู่ตลอดเวลา นอกจากสองอย่างนี้ไม่มีสิ่งใดอีกเลยที่เป็น สัจธรรมล้วนๆที่มีอยู่ในธรรมชาติ เมื่อนำทั้งสองสิ่งนี้ มาค้ำกันหรือผัสสะกัน เหมือนไม้สองอันค้ำกัน ก็สามารถที่จะตั้งขึ้นได้ นำธาตุรู้มาผัสสะกับธาตุไม่รู้ หรือธาตุถูกรู้ ก็จะเกิดการรับรู้ขึ้นมา เป็นสังขาร แล้วมีวิญญาณเป็นผู้ครองสิง เมื่อมีวิญญาณก็จะมีนามรูป เมื่อมีนามรูปก็จะมีสลายตนะ เมื่อมีสลายตนะก็จะมีผัสสะ เมื่อมีผัสสะก็จะมีเวทนา เมื่อมีเวทนาก็จะมีตัณหา เมื่อมีตัณหาก็จะมีอุปทาน เมื่อมีอุปทานก็จะมีภพ เกิดการยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนขึ้น ซึ่งเรียกว่าจิต แล้วก็จะวิ่งวนเกิดตายในวัฏสงสาร ไม่มีที่สิ้นสุด สังขารเกิดมาก็มีจิตเข้าไปคลองสิง แล้วหลงสังขารว่าเป็นตัวเรา เป็นของของเรา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นเขา เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขาเกิดโลกสมมุติขึ้น เป็นโลกแห่งโลกียะ โลกแห่งความอยาก โลกแห่งกิเลสตัณหา แสวงหาสิ่งที่ต้องการแล้ววนเวียนเกิดตายในวัฏสงสาร ซึ่งมีทั้งนรกสวรรค์มนุษย์ วนเวียนเกิดตายอยู่นี้โดยไม่มีที่สิ้นสุด จึงไม่ทราบเลยว่าต้นตอมาจากไหน เพราะลืมมันไปแล้วด้วยอวิชชาปิดบัง ทั้งๆที่มันอยู่รอบกายเรานี้เอง แต่เราก็มองไม่เห็นเข้าไม่ถึงด้วยปัญญาญาณ ซึ่งเป็นความว่างเปล่าแห่งธาตุรู้อันบริสุทธิ์ เป็นอสังขตลักษณะอยู่ เป็นนิพพานธาตุอยู่รอบตัวเรานี้เอง ความว่างรอบตัวเรานี้คือธาตุรู้ เป็นอสังขตลักษณะคือลักษณะของนิพพาน ตัวตนเรานี้หรือวัตถุอื่นๆ หรือจะเป็นรูปธรรมและนามธรรมก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่ว่าง เป็นธาตุไม่รู้ จึงเป็นธาตุถูกรู้ เป็นสังขตลักษณะ อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขัง อนัตตา มีเพียงสองสิ่งนี้ในโลกจักรวาล คือธาตุรู้ด้วยความว่างเปล่า และธาตุไม่รู้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติของมัน จะมีตัวเราอยู่ที่ไหน มีแต่ตัวรู้ในความว่างเปล่าและก้อนธาตุไม่รู้ พวกดินน้ำลมไฟ ที่ยังมีวิญญาณของสิงอยู่นี้ ในที่สุดมันก็จะแก่ชราและแตกสลายไปสู่ธรรมชาติเดิมของมันเท่านั้นเอง ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงได้ทำความเข้าใจให้ดี ในธาตุทั้งสอง คือธาตุรู้แห่งความว่างเปล่า และธาตุไม่รู้ คือธาตุถูกรู้ ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของ ไตรลักษณ์ ส่วนธาตุรู้นั้น คงที่อยู่ตลอดเวลาเป็น อสังขตลักษณะ รู้รู้อยู่ ท่านก็ให้กำหนด รู้อยู่ในความว่างเปล่า นี้ตลอดเวลา ท่านก็สามารถที่จะเข้าสู่ พระนิพพานได้ โดยไม่ลำบากลำบน อะไรเลย ขออวยพร ยะถา วลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตัง ตุมหังชิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เอา เอาละทีนี้